ใต้ตาก่อนทำโบเป็นถุงเลย
หนังตาพี่อ่ะห้อยลงมาเวลาเข้าทำงานอ่ะเราจะต้องสแกนหน้าเอาบัตรไปแตะเข้าไม่ได้บัตรก็ลองใหม่อีกครั้งค่ะลองใหม่อีกครั้งเพื่อนที่ทำงานน้องที่ทำงานจำไม่ได้ไม่มีใครยกมือไหว้พี่สักคนหนึ่งเลย
สวัสดีครับพี่ไก่ของเราเองนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าพี่ไก่หนามบินนะครับภาพเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยกับหน้าพี่ไก่ในปกติคือเป็นคนผิวดีแต่เนื่องจากว่าการเวลามันทำให้เกิดรอยย่นรอยเหี่ยวถุงใต้ตาก็เป็นถุงออกมา
ใช่ค่ะ
มีเป็นร่องร่องแก้มร่องน้ำหมากชัดเจนผิวที่มันหย่อนคล้อยออกมา
อาทิตย์แรกที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอโกวิท ก็จะมีปัญหาเรื่องหนังตาห้อยลงมาปิดลงมาแล้วก็ถุงใต้ตาสองข้างนะคะซึ่งคุณหมอโกวิทก็แนะนำบอกว่าถ้าเราจะผ่าถุงใต้ตาพี่ก็จะเจ็บไปสองครั้งแล้วก็จะต้องมาเติมฟิลเลอร์เข้าไปอีกถูกไหมฮะหมอก็แนะนำว่าเราฉีดฟิลเลอร์หน้าเด็กไปเลยก็คือฉีดถุงใต้ตาวันนี้พี่ไก่เข้ามา รูปนี้ออกไปหน้าพี่ไก่จะเป็นอีกแบบหนึ่งสวยเลยก็สวยจริงๆ คุณหมอก็จะฉีดถุงใต้ตาปากกระจับร่องแก้มร่องน้ำหมากขมับตีนกาแล้ววันนั้นคุณหมอฉีดโบท็อกซ์เพื่อให้หนังตาพี่ห้อยลงมาอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็มาตัดหนังตากัน
อืม
อาทิตย์แรกที่ไปทำงานเพื่อนที่ทำงานน้องที่ทำงานจำไม่ได้หน้าเด็กแตกต่างกันเยอะก็บอกพี่ไก่ไปทำอะไรมาตอนนั้นเรายังไม่ได้ตัดหนังตานะคะเด็กจริงๆอันนี้ยอมรับจนอาทิตย์ที่สองมันได้มาตัดหนังตากลับไป
ครับ
พักฟื้นอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวตัดไหมออกมา น้องที่ทำงานไม่มีใครยกมือไหว้พี่สักคนหนึ่งเลย <laughs> เขาจำไม่ได้พี่ก็เลยบอกว่าจำไม่ได้พี่ไม่ว่าพี่ยอมรับว่าดูดีขึ้นพี่ไปทำงาน
อืม
วันแรกอาทิตย์แรกที่มาฉีดฟิลเลอร์หน้า ไปทำงานเพราะเราต้องเวลาเข้าทำงานเนี่ยเราจะต้องสแกนหน้าเอาบัตรไปแตะเข้าไม่ได้บัตรก็ลองใหม่อีกครั้งค่ะลองใหม่อีกครั้งลองเป็นสิบครั้งก็เลยบอกว่าวันนั้นก็เลยให้น้องเข้ามา up บัตรใหม่เพราะหน้าเราเปลี่ยนอาทิตย์ที่สองที่พี่มาทำตาไปต้องไป up บัตรใหม่เหมือนกันซึ่งเปลี่ยนไปหมดเลยตอนนี้หน้าเราเปลี่ยนใช่ต้อง
สองรอบเลย
up สองรอบ
อืม
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนค่ะ
เห็นไหมครับนี่คือความวิเศษหรือความมหัศจรรย์ของฟิลเลอร์นะครับคือมันทำแล้วมันเห็นผลทันทีหมออยากให้ดูตรงตาบนนิดนึงนะครับอ่าดูชัดๆเลยดูที่ตาชัดๆนะครับเห็นไหมครับคือตาหนังตาที่ตกมากเลยเห็นไหมครับตกสุดๆเลยแล้วตอนนี้เป็นไงครับตาไม่ตกแล้ววิธีการของหมอทำไงก็คือหมอจะฉีดโบท็อกซ์ที่บริเวณหน้าผากก่อน พอจะฉีดโบท็อกซ์บริเวณหน้าผากหน้าผากก็จะตึงถูกไหมครับคิ้วมันจะตกลงมาหน่อยนึงหนังตาก็จะตกลงมาอีกนิดนึง ทีนี้พอมาตกอีกนิดนึงหมอรออีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์พอมันตกลงมาหมดแล้วเนี่ยหมอมาผ่าตัดเก็บหนังตาทีเดียวหมดเกลี้ยงเลยไม่มีเหลือใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผลออกมามันก็เลย perfect เลยอยากให้ดูใต้ตาอีกนิดนึงด้วยนะครับว่าใต้ตาก่อนทำโบเป็นถุงเลยแต่ตรงเนี้ยดูดีขึ้น
น้องผู้ชายที่อยู่ทำงานที่ดับเพลิงเขาก็เห็นหน้าแล้วเขาบอกว่าตาตอนที่เราหนังตาห้อยเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าดุ
ดูอืม
แล้วดุจริงๆตอนนี้เหรอพี่เก็บทำอะไรมาหน้าตาหวานหน้าหวานเลยบอกว่าตาหวานใช่นานๆเจอกันทีเปิดแมสหน่อยเปิดแมสหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน้าหน่อยขอเปิดแมสหน่อยเขาถึงติดตามทุกอาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์เนี้ย
อืม อืม
น้องก็ตามอีกก็เลยบอกว่าแต่ละคนคนที่เขาอยากจะมาทำเนี่ยพูดกับคนที่เขาถามเรานะว่าพี่ไก่ฉีดเท่าไหร่คุณต้องเอาหน้าคุณไปให้หมอประเมินถ้าพี่บอกว่าเท่านี้ฉีดตรงนี้ตรงนี้บางครั้งหน้าคุณกับหน้าพี่มันไม่เหมือนกันหน้าพี่เนี่ยอาการมันหนักเยอะอ่ะพูดตรงๆว่ามันอายุมันเยอะแล้วก็ของคุณอาจจะฉีดไม่ถึงก็ได้อย่างแรกต้องไปให้หมอประเมินดูก่อน
อืม ใช่
เขามาสารภาพกับเราเองว่าผมอะมีอคติว่าพี่ไก่ไปทำทำไมหน้าพี่ไก่ก็ดีอยู่แล้วแต่พอมาวันนี้ มัน firm เขาก็เลยสารภาพว่าผมคิดกับพี่ไก่อย่างนั้นจริงๆนะแต่ตอนนี้ผมว่าพี่ไก่คิดถูกแล้วที่พี่ไก่ไปทำ
อืม
อืมแล้วบอกก็อย่าเพิ่งมองวันแรก
อืม อ่า
แล้วดูความแตกต่าง before after มันคนละเรื่องคนละเรื่องกันจริงๆใช่ใช่ใช่
ตำแหน่งนี้ที่หมอบอกว่า top model look อ่ามันดูเด่นเลย
ใช่เดี๋ยวมันจะเข้าที่แล้วก็มันก็จะ
อ่า
firm ยิ่งกว่านี้อีกเลยบอกเออตรงนี้เอ้ย
ใช่
ไปขึ้นไปหมดเลย
อ่าใช่
สวยนะ ฝีมือหมอโควิด ธรรมดา
มันดูหวาน
คำพูดของหมอที่บอกว่ามองตาแล้วไม่เบื่อจริงๆอันนี้ มองพูดกับเราก็มองบางครั้งมองจนเราเขินนะคนทำก็ดีใจคนถูกทำก็สบายใจ
เพราะว่า ครับแล้วถ้าคุณอยากให้หมอโกวิททำคอนเทนต์อะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงมาข้างใต้ได้เลยนะครับข้างใต้นี้นะครับข้างใต้นี้คอมเมนต์มาได้เลยครับแล้วหมอจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็จะพยายามทำคลิปความรู้ที่คุณสนใจนะครับเดี๋ยวหมอจะทำออกมารับรองได้ว่าอ่าต่อต่อไปเนี่ยมันจะมีคลิปที่หมอทำที่สิ่งเป็นสิ่งที่คุณอยากรู้แน่นอนโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ